ไปกันดีๆเลยอะถ้างั้นนะ
แข่งสาม
เราไม่มีแข่งเลย
ดู
ไม่หยุดทำไมวะ
โอ้ยทำไมมันต้องหยุดวะกูหงุดหงิดวะไอ้เหี้ย
ทีมใหม่มึงก็ยังจะหยุดอีก แต่ทาร่า
โอ้ยครับเลย
ทาร่าก็ยอนมึงเขาเก็บช้า
ทาร่าเล่นโอ้โหพลังแฝงผีเสื้อด้วย ไม่มีพลังแฝงในเอฟซีคิวนะ
ทาร่าออฟว่ะ
ตายอยู่
โกรธแล้วนะ
อะไรนะน้องโกรธแล้วเหรอ
กดแล้ว หุย
น้องบอกเดี๋ยวก็หน้าสั่นหรอกมึง
เราเลยเห็นเกมสองตัวแม่งดูก่อน ตอน
ผมเป็นเลี้ยวขอตัวเล็กนะครับ
อย่าลืมนะมึงคุมดีๆนะ กูถ้ามึง save ได้มึง save นะต้องกันเอ้ยไม่ใช่เอ้ยเบสอะ ถ้ามึง save ได้ save นะ
ไม่ต้องเอานกแล้วน้องไปเลย
มันฆ่ากูได้ก็ต่อเมื่อมันได้ป้อมกู
อยู่บนสาม
เหี้ย
รีบเคลียร์กลางได้ปะ
ไม่ชินเลยปกติเป็นคนขี่ โดนขี่เหมือนกัน
ต้องให้ไอ้ปอนไปรับ
ไอทิปไปอมนะพี่
อืม
บนสามบนสี่
เดินรีบเดินไป
เราไฟยากเราไฟยาก
บนสี่บนสี่บนสี่
มันไปยาก
ลงมาโซนก่อนลงมาโซนก่อนไป
เปิดป้อมนะ
ลงมาโซนก่อนเพื่อนเชื่อกู
บนสี่แล้ว
ลงมาโซนมังกรก่อน รอดักตอดกลางน้ำมาเพื่อน ให้มันเดินช้าๆ
ดักต่อตรงนั้น
เรียกริปเปิลสี่นะเว้ย
ลงไปแล้วนะลงไปแล้วนะ โทษที
ต้องรอลานวะตัวนี้
อย่างนี้ไม่ได้วุฒอย่างนี้ไม่ได้
รอดาร์กแทนได้เอาดาร์กแทนได้
เพื่อนเราไม่มา โอ้ยอย่าลืมอาปติ
แต่มันเป็นซิปนะเว้ยมันคุมไม่ได้ดีนะ
หายหมดนะหายหมดนะ
ถ้ามึงจะมาเราพอไหมล่ะ
ลิปโป้กับลิปโป้ทาร่าสี่ที่เรามีแค่
ให้กูลงไปปะเนี่ย
แต่เราไม่มีตัดเลือดวะปล่อย
เออ
กูว่าเราต้องปล่อยเว้ยอันติแล้วทาร่าอันติแล้ว เอ้ยอันติหมดแล้วนะเว้ย
เบสเปิดดาร์ก
ใช่แต่ผมรอน้อง
อย่าเล่นเลยปา
งั้นกูถามไม่เฉยกูบอกเฉย
ทิปไปนี่
ตี
มึงเกาะได้ทุกคนเลยบอลเนี่ย
ไม่มีพาณิชนะ
เกาะแล้วก็ให้ไอ้เบให้ไอ้ปอนไอ้บอลพาเดิน
อย่ารวยกับกูนะ ใช่ปะใช่จริงเลย เดินอยู่ขาด
จบบนนะลูก
ไอ้อีกกี้ไปซ้าย
อาร่าเจ็บจัด
ระวังนะ
บนสามนะ
เอ้ยกูโดนเนี่ยจัดเอ้ย
โดนบูเหรอ
ไม่มีพานิช
ใช่ดันบู
โอ้ยแย่จัด
เดินเข้ามาชิวๆนะ
ลูโป้
ลูบูอยู่ซ้ายนะ
เบสระวัง
บนสี่นะ
ปาล์มขึ้นไปเล่นได้มั้ยมึงขอเว็บล่างนะ
ไปเลยไปเลย
เอ๊ะอันตีไปแล้วนะเว้ย
มันต้องมีตัดเลือดก่อนนะค่อยเล่น
เอ้ยมัน
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี้ย
มันสิบอะสิบก่อนได้ปะ
บนไปแล้ว
มีเคคลิป
สิบสอง
ครึ่งหลอด มันไม่กิ้งนะ
มันห้านะมันห้า
มันเยอะ
บีบ
รับบอลเลยกูรับกัน ปาไปแล้วขึ้นมา
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
บนสาม
กูว่าต้องเล่นปวดมากกว่านี้พวกมึงอะไอสองตัวบุสองตัว
เข้าไปเลยนะ
ครับพยายามปวดนะครับ
ต้องป่วนป่ามันมากกว่านี้
ปวดแล้วปวดแล้ว แขนจอนแขนย้อนแข็ง
เห็นปะ
เจ็บสอง
มันมีสตองมันสตองว่ะ เดินมาได้ปะ
ผมมันติดแล้ว15 วิ
มีปิดป้อมปะเล่นปะ
มึงไดไม่มึงไดอย่าง
ปิดแล้วปิดไปปิดไปแล้ว
อยู่ล่างซิปอยู่นี่ซิปอยู่นี่เล่นได้เล่นได้
เอาดีเอาดีเล่นดีเล่นดี
ย้อนแข่งแล้วย้อนแข่งแล้ว
อีกตัวหนึ่งอะ
กลับไปแล้ว
อาล่ากูรับกลางนะ
ล่างอะล่างมึงรับเปล่า
กลางล่าง
เฮ้ยใครตัดเวฟฉัน
ไม่รู้ปวด
โอ้โห รับกลางก็ได้
เล่นได้นะเดินอีกเดินใส่ย้ายมันฟาร์มฟรี
เล่นต่อเลย
สแต็กครบ
มันตีแล้ว ต่อยออกมาดิถ้ามันตีแล้ว
อมมันอมพลาดนะมันอมพลาดนะ ลูบูอยู่แดง
มันตีอะ
จริงสลับเลนนะสลับเลน
ลูบูอยู่แดง
อย่างเงี้ยน่าเล่นเว้ย เบสเลยเบสลงไปเบสมังกรจะเกิด
กูลงเลย
จะเอาอมบู
ลากบัวไว้เนาะ
มันลงไปแล้ว
ไอ้ย้อนอยู่บน เมื่อกี้ลูบูอยู่แดงนะ
โน่นอยู่โน่นมาเอ้ยมีปิดป้อมปะ
ผมมีตัดเลือดแล้วมีตัดเลือดแล้วนะ
น่าเล่นนะเว้ยน่าเล่นปะเล่นมีปิดป้อมปะเล่นได้ปะ
มี
วางใช่ไหมโยตอบเลย กูได้
ปอมปอม
กูอะโดนได
ไอ้ลูบูหายนะลูบูหายนะ
เสียเวลา
เฮ้ยเฮีย
อันตีเราวิ่งมาป้อมสองเบียด
สิบขึ้นไปนะสิบขึ้นไปนะ
สิบห้า สิบสิบ
มันเอามังกร
แล้วเปิดล่าง น้องไม่ตัดเว็บสูงข้างบนเลย ทันไปน่ะ
ทำไมติ๊กตรงนั้นวะ
ถ้ามึงไปตัดเว็บเนี่ย
สูงตรงนั้นเลยเหรอ
ไอ้อีกี้ไปแล้วนะพี่บนนะ
มาเล่น
บนกับล่างระวัง
บูด้วย
สักเลน
วุฒกูปล่อยไอ้วุฒรับเลยนะไอ้วุฒระวังนะ
ระวังลองบนนะพี่ บนสามบนสาม
ถมบน
ผมเอ้ยมึงเอ้ยโหหลุดจัดเลยน่าเล่นอ่ะ
มันเสร็จมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เปียบโอเค มันโซนมังกรเล็กกัน
เข้ากลาง ดูอันนี้หน่อย
กลางเอ้ยบนสี่บนสี่
บนสี่
กูขึ้นบนก็ได้
อาจจะฝืนกันได้นะ
ต้องหาเรื่อง
มึงยังหยุดอีก
โอ้ กูหงุดหงิดว่ะไอ้เหี้ย
มึงยังหยุดอีก ตอนนี้ทาชิกับอาญาอยู่ในป้อมนะครับเราจะทำการทำโถมด้วยการโถม4คน เล็งเป้าหมายดีๆ
มันรอดนะเว้ย
เล็งเป้าหมายดีๆครับ การโถมวันนี้มันสำคัญมากนะครับผมเลยต้องหยุดเลย
บูนขึ้นว่ะ
ลูบูกับเมดมีแข่ง
ลูบูมีบูว่ะเมื่อกี้ที่ทีม
ไม่มีมีแต่แดง
โอเคเจอกันที่บู
น่าจะ
ทำอย่างอื่นเลยชี้ป้อมบนให้โชว์ให้
อย่างงี้
บนกันได้ใช่ไหมกูเข้าบูนะ
ปิดป้อมสามวิพี่น่าจะไหว
ว่าเดินขึ้นไปช่วยเผื่อได้ค่าจะดีกว่าปะ
เบสเดินขึ้นไปช่วยเบสเดินขึ้นไปช่วย
บุญน่าจะไหวคนเดียวกูทำขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปช่วยบุญได้นะ
กูสเปซทิ้งเลย
ถมล่างได้ปะนะ
บุญก็ไอเบสก็ไม่ได้โดนกดขนาดนั้นอะเงินมันก็แบบพอมีอะ
เงิน
พี่บนสี่อ่ะ
มึงมาโถ มล่างบ้างเอ้ยหรือพวกมึงจะโถมล่างตรงกลาง
ถมล่างไปเลย
ล่างเรามีปิดป้อมนะพี่ล่างเรา
ทางวินบอม
มันก็ขึ้นมาตามนั้นแหละ
มาแล้วบอกด้วยนะ
เยี่ยม
ขึ้นไปเหรอ
ไม่ให้ ไอเบสขึ้นไป
นอนรอเลย
ไปขึ้นไปเลยนะ กูเข้าบู
ต้องเดินอ้อมนะ ปล่อยวุฒไปลุยป่าก็ได้ แล้วไปบนโลย มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
จะทำได้หรือเปล่า
ป้าจะเพิ่งเคลียร์คลิปเร็วนะของมัน
ลูบูอยู่กลาง
เนี่ยดูบูมาเร็ว
โอ้โหเฮีย
มันไม่มีแดง
นี่คลิปไว้พอดี
ลูบูไม่
เฮ้ยกูมาลองเล่นปะ
บนสามบนสาม
กูมานะเว้ย
มันมีซิปลับอยู่ไม่ต้อง
ไอ้โวตทาร่าขึ้นไป
กูได้
ออกได้ปะ
เฮ้ยมันลงไปปิดนะซ้ายบนซ้าย
มันลงไปปิดลงไปปิด
ปามเอาไว้นะ
เยอะนะเว้ยอย่าเดินทางนั้นนะเว้ย
มาช่วยกูกันมาช่วยกูกัน
กูรับล่างปามเล่นไป
เฮ้ยมันจะเอาบนมันจะเอาบน
ปิดบนมาลองมาลอง
มันจะเข้าแดงนะมันไอ้รีบูมันจะคือล่าง
เดินดีๆนะครับผมเดินได้
แดงมันไม่มีใครเอานะ
บนสามบนสาม
บนสี่อยู่ทาร่าขึ้น
บนสี่
ปิดป้อมเพื่อคุณเท่านั้น มันโซนดางอ่ะ
ทาร่าโดดไปแล้ว มึงเล่นได้ปะลองให้มันใช้อมอ่ะแล้วก็แบบลองมันใช้ยิง
เลือดนะ
ลูบูอยู่แดง
เดิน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 นี้เดินนี้เดินนี้บนอ่ะบนเข้าบนเข้า
ไปแดง ไปแล้วจู
บนอีกแล้วโอเค
เพื่อน
กูรับกลางกูรับล่างอยู่แบบนึงแดงมันยังอยู่นะ
บนสาม
เหี้ย ตามทาร่าให้ตาย
ไอ้เหี้ย
มึงไม่อมคลิปแล้ว
เว็บบนบนบนเว็บบน
เอ้ทาร่าอันตินะเว้ย
ถ้าเจ็บเอ้ยย้อนเจ็บ
อันติแล้วอันติแล้ว
ค่อยๆค่อย
กูรับกลาง รับบนไปเลย
ๆแล้วบนไปเลย
กลางแอลขวาลูบู
เอ่อย้อนย้อนย้อนเจ็บอ่ะ
เบสรอคลิปไหลก็ได้นะ
ผมมี4-5 วิพี่
เบสรอคลิปไหลลงไปล่างให้ปาล์มอยู่บน
ไอ้10เจ็บ10เจ็บ10ต้องรี10ต้องรี กูลงล่างแล้วนะ
เบสลงไปฟาร์มล่างฟรีได้
เอาเบส
เฮ้ยเฮ้ย
พี่มันมีแข่ง
ไปเดี๋ยวเบสเดี๋ยวเบสเดี๋ยว
เฮ้ย
นะพี่
โอเค อิกกี้ฟิก
ลูโบอยู่บนนะเว้ยเอ้ยลูโบอยู่กลาง
15 วินะ
โอเคน้อง
กู ไปหลังบอมได้นะเว้ยเล่นได้ปะเล่นดิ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 เล่นเล่น
ที่มีแข่งนะมีแข่งนะ
ไอ้วุฒรับกลาง
เล่นเล่น
ลูโบลูโบกำลังไปนะ
อ๋อ
ได้เลย
ห้อง8 นาทีจะขึ้นนะ
เบสเอานกตรงนั้นไป
เอ้ยระวังลูบูนะเว้ย
อยู่บน
เอ้ยมาถมกลางได้ป่ะมาถมกลางได้ป่ะให้มันใช้ปิดป้อมอ่ะแล้วเราลงไป
ไอ้
เอา
เล่นล่าง
สิบสิบสิบอยู่บนสิบอยู่บนสิบอยู่บน
มังกร เบสระวัง เบสยิงได้ปะ
กูเสียปีกนะเว้ย
ลองดิ
เอ้ยมันติแล้วนะเว้ยเล่นเล่นได้ป่ะกูมานะเว้ย
สิบอยู่บนอ่ะ
เอามังกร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 
ก่อน เอ้ยดูกูหน่อยนะเว้ยดูกูหน่อยนะ ถ้ามันเดินมา
สามวิสามวิกูมีพุ่งไป
ดูกูหน่อยนะดูหน่อยนะ
ดูเลยดูเลยเคลียร์บน บนกับกลางให้
สวย
เพื่อน
ลาไปนะ
มังกรหลุดเอาป้อมล่างแทน
ไอ้พวกมึงดูบนด้วยนะไอ้สองตัวล่างกลาง
หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ
เล่นได้นะเว้ย
นี่กี้ลงไปกี้กำลัง
มันลงล่างหมดมันลงล่างหมดจำไว้มันลงล่างหมด
โถมโถมโถม
มันปล่อยแล้ว
ถอยนะถอยนะถอยถอยถอยได้เป้าแล้วถอยไปวุฒโอ้ยเหี้ย เบส
ได้ได้สวยสวยสวยมากสวยมาก
ตีเรา ได้มังกรแล้วนะเว้ยเอ้ยปิดกลางดิปิดกลางดิปิดกลางมันเจ็บสองมันเจ็บสองปิดกลางปิดกลาง
ไปเบสไปกูตีคนเดียวได้
กลาง
มานี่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 ปิดกลางปิดกลางปิดกลาง
เอ้ยมันใจปิดปั๊มยัง
ยัง
ให้มันใช้ไม่ดีตีตีแครี่ตี
ตีเลยตีเลยตีเลยฟรีฟรีกูขาหลังแล้ว
แล้วก็ขึ้นไปเอาดากันได้ป่าวะ
ขึ้นไปดาขึ้นไปดาเลย
นี่มานี่เออติดกลางได้ติดกลางได้
กูโลนะเว้ย
เฮ้ยกูทำล่างก่อน
นะไหวไหวกูโซนเองกูโซนเอง
บนเว็บหนึ่งบน
ดีไหม
ไปเคลียร์บนเลย
เอาไปเว็บหนึ่ง
โอ้กูโผล่เองกูโผล่เองกูโผล่เอง ดูกูหน่อยเพื่อน กูมีตัดเลือด
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดดีกว่า
เอ้สิบมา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 
เปิดตอดบนเอา
ไอ้มันอมพลาดมันอมพลาด
มึงอมพลาดมึงอมพลาดเหรอ
ไม่โดน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ให้ดูไอ้เบสมาดิ
นี่มันเข้ากูดูกูหน่อย
ดูผมค้ำหลังอยู่ได้หลัง
เบส
เบสปล่อยไปเลยกันนะเฮ้ยกูขับเบส
ได้หมด
กูสนย้อนว่ะ
กูตายอยู่เลย
สนย้อนเออ
เบสไปเลยไปเลย
ปาล์มคลิปก่อนไอ้ปาล์มคลิปก่อนไอ้ปาล์มคลิปก่อน
ไปเลย
ไอ้เหี้ยนี่ มันจริงๆกว่า
ดูกลางหน่อยดิดูกลางหน่อยดิ ทาราช้าทาราช้าทาราช้าโดนกูขัดไปแล้ว
มันจะลืมหูลืมตาแครี่เลย
ปิดป้อมมาแล้วใช่ไหม
แล้วไปแล้ว
เสียดายคู่นี้ตีป้อมช้านะ
กูมาบนอ่ะ
เจาะพี่เจาะ
เดินไปข้างหลังเดินไปข้างหลังเดินไปข้างหลัง มันเดินมามันเดินนะเดินไปข้างหลัง
ลูบูแอะลูบูกลางนะ
หรือพวกกลาง
รีฟาร์มรีฟาร์มเอา dark เอา dark
เบ็ดว่าเบ็ดว่าเบ็ดว่า
เคลียร์กลางเอา dark
เดี๋ยวกูไล่ล่างขึ้นบน
โอ้น้อง
กูเคลียร์กลางเปิดเลย
ขอตัวไว้
กูเคลียร์กลางให้
เฮ้ยน้องคู่หู
น้องจบแล้ว
ลงมาทำไล่คนหนึ่งเนี่ย
มึงอะทำได้นะเว้ยวุฒิ
ปล่อยคนหนึ่ง
พี่ทำต่อเลย
ทำต่อได้นะเว้ยกูตีขึ้นได้นะเว้ย
สี่นะระวังมันโดดมานะ
ถ้ามันถมคือออกนะเว้ยเบสมุมไม่ดีนะ
ทาร่ามาทาร่ามาเอลซ้ายทาร่ามาเอลซ้าย
เบสมุมไม่ดีนะเว้ย มุมไม่ดีมุมไม่ดีเพื่อนมุมไม่ดีถอยถอยถอยเวฟเราดีแล้วมุมไม่ดี
ถ้า ถือว่าพี่วุฒิได้ฟรีอยู่
ไอ้พุทธฟรีอยู่
คาตาเดโคย
เบสระวังนะเว้ย
เคเวฟหนึ่งอาจจะได้ดาร์ก
มันโผล่ล่างคือเปิดดาร์ก เปิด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 
ไปเลย
แต่ยังไม่ได้เช็คพุ่มเลย
ไปเลยไปเลย มันไม่มาหรอก
เปิดเลยเปิดเลยกูเดินนะกูเดินนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ถ้ามันมาคนก่อนนะเว้ยดูกูนะถ้าคนมาดูกูก่อนนะ
เราพร้อมกว่าครับมันมา
ล่างล่างล่างบามล่างเลยสิ่งย่าง
ใส่ได้เลยจริงๆอ่ะ
เอซิฟอยู่
กูอยากให้เดินไหลไปเลยเราได้ดาวแล้ว ค่อยๆนะดูเพื่อนด้วยนะถ้าจะใส่
ครับถอยได้ครับถอยได้ครับไม่ต้องห่วง หุยหุยหุย เยอะเยอะเยอะ
ระวัง
ถอยได้นะถอยได้
เบสมันเอามึงตายนะ
ทำอะไรเลยรออยู่
เงินติดแล้ว
ทำ wave อยู่ทำ wave อยู่ทำ wave อยู่ ให้น้องรอไปเรา wave เรา wave
มันไปรับทาร่านะ กักริปโป้ให้ได้
เอ้ยขวาเข้าขวาเข้าขวา
10 วิ 10 วิ
สามวิสามวิสามวิสาม
มันลึก
กูรอแล้วกูกลับนะ
แล้วไปเสร็จเรามาเล่นกลางนะเดี๋ยวกูรอทำบน
เอ้ยวุฒ
รอเบสมาปล่อยมังกรในป้อม
กลางได้เปล่ากลางได้เปล่า
ปล่อย
บนสูงแล้ว
ตีได้ปะ
เดี๋ยวพี่ทำบนฮะ
บนสูง
ทำ
นี่อมไปดีอมไปดี
ออมแล้วมันออมแล้ว
เล่นไปเลยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยได้กลางแล้วอิกกี้ฟิก
แล้วเอ้ยได้ฟิกแล้วฟิกแล้วเอ็กกี้ฟิก
ได้กลางเนี่ยนะ
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ปล่อยมังกรปล่อยมังกรยังอยู่ที่ใครวะ
ค่อยๆค่อยๆ
เปิดบน
ต้องปล่อยในป้อมนะ
ตีบนนะเว้ยเล่นบนนะเล่นบนนะเล่นบนนะ ให้มันเคลียร์ไป
ให้มันปิดกลางได้ปะ
ไอ้ดูกูนะเว้ยดูกูนะกูจะดูกูหน่อยนะ ไอ้มันเคลียร์แล้ว รอมังกรเข้ารอมังกรเข้า
ให้มันลงพลาดมันลงพลาด
สับปิดป้อมเสร็จแล้ว
เฮ้ยจะตายตาย
มันลงพลาดมันลงพลาด
สวยสวยสวย
ตาย
เลยได้หมดเลย
รอดูเว็บนี้เล่นนะใส่
กูไปทำร่างมาดิกูไปทำร่างมาดิกูทำร่างกูตีได้
ติดได้ใช่ไหม
เออกู
กูรอทำบนดีกว่ามั้ง ไม่ต้อง
ไปปิดป้อมไม่ทันไอ้ปิดป้อมไม่ทันปิดโง่
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
มันปิดแล้วนะเว้ย
รอทำบนรอถมบนรอถมบน
ฆ่าได้เลยคุย
ให้มันค้ำไปให้พวกมันค้ำไปให้พวกมันค้ำไป
รอถม
สโลว์ดิโง่ไอ้มีป้อมแล้วกูไม่ได้หรอก
ครึ่งหลอดแล้วกูรีแล้วกูรี
เอ้ยดูกูนะกูจะเอาย้อนดูกูหน่อยดูกูหน่อยกูถึงย้อนกูถึงย้อน
ถึงอะไรไม่ถึง
ไอ้สัตว์พลาด
บาดแม่ง
เฮ้ย
ใช่
ดูอยู่
บิบานแม่งพี่
เบสถ้าเวลามึงหนีอ่ะมึงอย่า